วันนี้ลูกค้ารับ9โมงทันไหม
ทันครับ
โหคันนี้มาแบบด่วนสายฟ้าแลบไปนะเพิ่งเข้ามาวันเดียวนะครับแล้วลูกค้าก็มาจองวันนั้นเลยไม่ถึง3ชั่วโมงนะคันนี้
ใช่ ใช่ครับ
ได้เลขทะเบียนสวยๆอย่างนี้ให้ไปเลยเนาะลูกค้าซื้อเงินสดด้วยนะครับเอาแจ๊สมา turn เราลูกค้ามาแล้วสวัสดีครับพี่ คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่เอารถก่อนได้ครับเลิกกี่โมงครับเนี่ย
9:19
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาพี่เอาเลยก่อนครับคุณแม่ไว้ก่อนครับ พี่เขาก็เหมือนผมเลยนะผมก็ให้คุณพ่อคุณแม่เจิมให้เหมือนกัน จริงๆแล้วพระในบ้านเนี่ยครับเจิมดีที่สุดแล้วผมว่านะ สวัสดีครับ วันนี้สวยเลยจำแทบไม่ได้น้องบอกเดี๋ยวเราไปดูรถก่อนไหมพี่จำรอยได้ไหมว่ามีตรงไหนมั่งทำไปรอบมาแล้วนะแล้วก็ฟิล์มบอยก็เปลี่ยนให้หมดเป็นแบบเซรามิกด้วยนะครับพี่ลองดูไฟตัดหมอกก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจำไม่ได้แล้วใช่ไหม <laughs> จริงๆมันไม่ได้มีแค่นี้นะช่างเขามาดูมันมีอยู่6จุด ก็เลยทำให้หมดเลยรอบคันเท่ากับ ใส่ปิ๊งเลยตอนนี้ลองตรวจสอบดูนะครับว่าสวยถูกใจหรือเปล่า พี่ <laughs> เห็นไหมมาทางไหน
คะ เห็นทาง TikTok
TikTok
วันนั้นก็คือ เห็นเจ้าของคนเนี้ยเขาขับเข้ามาพอดีแล้วแบบปิ๊งแรกเลยไงแล้วก็เลยแบบชอบเลยใช่แล้วพอดีว่าหารถที่จะไปส่งลูกโรงเรียน
ใช่ เนี่ยมาจอดตรงเนี้ย มันก็ตรงโจทย์ดีนะรถเล็กๆกระทัดรัด
ใช่เพราะเป็นรถครอบครัวไง
เพราะรถเดิมพี่เขาเป็นรถแจ๊สนะครับมันก็เล็กไปหน่อยนะเวลากระโปรงกระเป๋าเด็กวิ่งไปปีนไปปีนมามันก็ดูเล็กก็เลยจัดเป็นตัวนี้เลย7ที่นั่งพับเบาะได้นอนได้สบาย
ใช่ ถูกใจ <laughs> แล้วคุณบอยน่ารัก
<laughs> ขอบคุณครับ
ดูแลดีพูดดี
ขอบคุณมากครับพี่เป็นคนที่อาย <laughs> พาเราเขินไปด้วยเลยเป็นไงพี่วันนี้รถถูกใจไหม
ถูกใจครับถูกใจไหม
ถูกใจไหมคะไหม
ถูกใจ
เอ้ยถูกใจถูกใจไหมคุณแม่
ใจค่ะ ถูกใจค่ะ
โอเค มาพี่จ๋าขออนุญาตถ่ายรูปเก็บความทรงจำหน่อยครับโอเค1 2ขอบคุณครับเฮงๆรวยๆนะครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับพี่ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ
ขอให้คุณบอยขายดีให้ร่ำรวยเยอะๆ
ครับขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับลองมาใช้ดูนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเครื่องเกียร์บอยก็ดูแลให้ปี10,000 โลนะพี่นะมีอะไรโทรมาได้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ขึ้นดีๆครับ กว้างแล้วคันนี้ปีนได้เลย โอเคก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกแล้วต้องไวนิดนึงนี่เพิ่งเข้าเลยนะสดๆร้อนๆนะครับลงคลิปได้ไปแค่3ชั่วโมงนั่นเองลูกค้ายิงตรงมาจากตลิ่งชันเลยเอารถแจ๊สมา turn บอกอดใจไม่ไหวจริงๆกลัวไปก่อนเห็นคนดูเยอะรีวิวเยอะคอมเมนต์เยอะนะครับก็ลูกค้า happy ผมก็ happy จบเรียบร้อยคลิปนี้ขอบคุณครับ